พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ มันเป็นแบบหน้าหน้าจอของพี่อะเป็นแบบว่าหมุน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 แล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมอะค่ะ พี่ฟ้าใหม่มาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะ จะพยายามทำให้ได้เหมือนพี่ฟ้าใหม่ก็คือ ผ่านแล้วก็ไม่ต้องหยุด ไม่ต้องหยุดไลฟ์ไลฟ์ไปเรื่อยๆไลฟ์ไปเรื่อยๆไลฟ์ไปเรื่อยๆขอบคุณพี่ฟ้าใหม่มากๆค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณทุกท่านทุกๆกำลังใจนะคะทุกไลค์ทุก love ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีขอบคุณจบ <laughs> อาจารย์อาจารย์ฉีอาจารย์ไทยแลนด์ <laughs> ฉีจี้บอกว่าทางฉีจี้หลุดค่ะอ๋อเหรอของพี่เป็นครั้งหนึ่งก่อนก่อนหน้าที่ฉีจี้จะทักอะค่ะ ที่พี่บอกอุ้ยเป็นอะไรเนี่ยตกใจหมดเลยนั่นแหละเอ่อ หน้าจอจะหมุนเป็นวงกลมแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ ทางฉีจี้หลุด อ๋อหลุดออกจากไลฟ์ บางทีแบบว่ามีไลฟ์เพื่อนๆแบบว่าอยู่ใกล้ๆกันก็อาจจะหลุดได้ บางครั้งพี่อภรก็ยังเคยเลยว่าว่าส่งเอ่อสติกเกอร์ ส่งสติกเกอร์ให้เพื่อนอีกอีกหลังหนึ่ง แล้วดันเอ่อ หน้าจอ run ไปอีกบ้านหลังหนึ่งก็ไลฟ์สดเหมือนกันสติกเกอร์ไปอยู่ไปอยู่อีกบ้านหนึ่งอะค่ะ สติกเกอร์ก็ไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณมากๆค่ะ มาอีกแล้ว เต้าหู้ชาบู อ้อนพอได้ยินเสียง เจ้าของอยู่นอกบ้านเขาก็อยากจะออกมาด้วย เมื่อวานปล่อยให้ออกมาพักหนึ่งค่ะ เจอเจอหมาใหญ่แล้วก็จัมโบ้ก็คือแมวใหญ่นั่นแหละค่ะขู่ ขอบคุณมากๆค่ะสติกเกอร์สวยๆสวยๆจากน้อง ฉีจี้ Channel ค่ะ วันนี้ลมไม่ได้แรงมากกังหันตรงนี้ก็เลยไม่หมุนค่ะกังหันลมนกเอี้ยงอันนี้นกเอี้ยงแน่นอนเลยค่ะนกเอี้ยง นกเอี้ยงทางขวามือก็เป็นนกเขาค่ะนกเขา อุ๊ยเขาจูจีกันหรือเปล่านั่นน่ะ นกเอี้ยงนกเอี้ยงนกเอี้ยง นกเอี้ยงนกเอี้ยงนกเอี้ยงเอาไปแล้ว อุตส่าห์แอบดูเนาะ ยายแลมอยากทำมาแล้วสวัสดีคุณอาภรณ์ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะ อ่ สมหวังบอกว่าเจ้าของบ้านผอมโซ่ วิวสวยวิวสวยฉีจี้บอกวิวสวยมากๆเลยค่ะ พี่อภรก็พยายามจะแผนกล้องช้าๆเนาะจะได้ไม่เวียนหัวจะได้ดูภาพสวยๆ อยู่หลังบ้านติดหลังบ้านเลยค่ะเนี่ยค่ะ ที่พี่อภรยืนอยู่นี่ก็คือเนี่ย ยืนอยู่ในชายคารอบๆบ้านค่ะ รอบรอบๆบ้านก็จะมีชายคาชั้นล่าง แล้วก็มีฟุตบาทให้เดินค่ะ ฉีจี้บอกเขียวสบายตาค่ะใช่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 ขอบคุณมากค่ะมีแต่คนบอกว่าเขียวสบายตามากๆขอบคุณ อะไรนะ ชอบตอนท้ายมากค่ะอาจารย์ไทยแลนด์จาก คุณสมหวังค่ะ ยายแลมสวัสดีจ้าจากคุณสมหวังค่ะ ยายแลมก็ทักทายฉีจี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อคืนเนาะ ดึกแล้วก็ดึกแล้วแหละสามทุ่มกว่า ไปเจอยายแลมนั่งกินอ่าบักค้อยำบักค้อโอ้น้ำลายไหลน้ำลายไหล พูดแล้วก็น้ำลายไหลค่ะ ฉีจี้สวัสดีทักทายคุณยายแลมสวัสดีค่ะทุจ้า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  ฝนไม่ตกสองวันน้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะน้ำเริ่มแห้งแล้ว เสียงนกเสียงนก เช้าเช้าถึงจะมีเสียงนกกา เช้าประมาณหกเจ็ดโมงประมาณนั้นนะคะ มีมีเสียงนกกาเหว่า กาเว้ากาเว้าอย่างเงี้ยค่ะ